สวัสดีค่ะ เด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะคะ Good morning everyone. กลับมาพบกับวิชาภาษาอังกฤษกับครูเจ้าโอเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่อง W H question นะคะ W H question หรือ W H question คือเป็นการถามคำถามด้วยคำที่ขึ้นต้นด้วย W H question นะคะ ไปดูกันว่ามีตัวไหนบ้างนะคะอ่าตัวแรก what what แปลว่าอะไรนั่นเองนะคะ who who ใคร where where แปลว่าที่ไหน when when เมื่อไหร่ และตัวสุดท้ายคือ why why แปลว่าทำไมนะคะ เรามาดูตัวที่พวกหนูจะได้เรียนกัน คุณครูเอามาให้อยู่ สาม ตัวด้วยกันนะคะ มี what who where อ่าในลองออกเสียงตามครูสิคะ what อ่า who เก่งมากค่ะ แล้วก็ where ซึ่งคำว่า what แปลว่าอะไร who แปลว่าใคร where แปลว่าที่ไหน มาดูกันว่าทั้งสามตัวนี้นะคะ ใช้ต่างกันอย่างไร ตัวแรกค่ะ what what ใช้ถามถึง things things ก็คือพวกสิ่งของ what is it อะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรืออาจจะใช้ถามเกี่ยวกับ action การกระทำหรือการแสดงออกนะคะ อย่างเช่น what is she doing? What does she do? อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็อาจจะใช้ถามชื่อก็ได้ อย่างที่เราเคยใช้กันก็จะมี what what อะไรคะ การถามชื่อเธอชื่ออะไร What's your name? อันนี้คือถามชื่อเราเพราะมีคำว่า your ใช่ไหมคะ What's your name ก็คือคุณชื่ออะไร ถ้าเปลี่ยนจาก you ตรงนี้เป็นอันอื่น What's her name? What his name ก็คืออ่า her name ก็คืออ่าผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไรหรือ his name ก็คือผู้ชายคนนั้นชื่ออะไร ใช้ถามชื่อก็ได้ หรือ What's your favorite um food? Food ก็เป็นสิ่งของก็ได้นะคะ <coughs> ประมาณนี้เนาะอ่าตัวต่อไป มาดูตัวอย่างของ what กัน อ่ะ ตัวอย่างคำถาม What fruits do you like? What fruits do you like? Fruit fruit ตัวนี้แปลว่าอะไรลูก ผลไม้ ผลไม้ do you like คือคุณชอบ ที่คุณชอบคืออะไร I like apple ประมาณนี้นะคะ ถ้าใช้ถามเกี่ยวกับการกระทำล่ะ What is he doing? What is he doing? Doing ตัวนี้ใช้บ่งบอกการกระทำว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ He is dancing. He is dancing. มาดู ดับเบิลยู เอช question ตัวต่อไปกัน ตัวที่ใช้ who who นี่ใช้ถามได้อย่างเดียวคือถามเกี่ยวกับคน จะไปถามถึงสิ่งของไม่ได้ ถามถึงสัตว์ไม่ได้เลยนะคะ who ใช้ถามถึง people people ก็แปลว่าคนนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างคำถาม Who is your mom? Who is your mom? Mom ก็คือ mother แปลว่าอะไรลูก แม่นะคะ แม่ของคุณคือใคร แม่ของคุณคือคนไหนนะคะ My mom is Dang. My mom is Dang นี่คือการตอบของเขา แม่ของฉันชื่อแดง หรือแม่ของฉันคือแดงนะคะทำไมถึงใช้ my my มาคู่กับ your เหมือนกับ you ถาม you เฉยๆ ตัวนี้ก็จะเป็น I แต่ถ้าถามแสดงความเป็นเจ้าของคำว่า your ไม่ได้แปลว่าคุณ แต่ your ที่เติม r คือของคุณ เพราะฉะนั้นเวลาตอบก็จะใช้ my ตอบนะคะ มาดูตัวอย่างคำถามที่สอง Who is this? Who is this? ผู้ชายหล่อๆคนนี้ค่ะ ผู้ชายคนนี้คือใคร อ่า เวลาตอบก็ตอบเป็น he is Tom ทำไมถึงใช้ he ก็เพราะว่าในภาพนี้มันเป็นใครลูก เป็นผู้ชาย แต่ถ้าภาพนี้ครูเปลี่ยนเป็นผู้หญิงก็จะใช้เป็น she ตอบ และชื่อเขาก็จะเปลี่ยนไปนะคะ อ่า มาดูตัวที่สามที่เราจะเรียนกัน วันนี้เราเรียนแค่สามตัวนะคะ what who แล้วก็ where where ใช้ถามหาสถานที่อย่างเดียวค่ะ places ก็คือสถานที่อะไรก็ตามที่มาเป็นสถานที่จะใช้คำถามเป็น where แต่ถ้าถามด้วย where มาเมื่อไหร่คำตอบจะกลายเป็นสถานที่ทันที อย่างเช่นตัวนี้เราเคยเรียนไปแล้วอ่า playground นะคะ สนามเด็กเล่น school โรงเรียน อันนี้ตัวครูยกตัวอย่างสถานที่นะคะ hospital โรงพยาบาล restaurant ภัตตาคารหรือร้านอาหารนะคะ bakery หรือ bakery shop อะไรพวกนี้ร้านขายเค้กนะคะ มาดูตัวอย่างคำถามกันค่ะ อ่าคำถามที่หนึ่ง Where do you live? Where do you live? Live แปลว่าอาศัยนะคะ คุณอาศัย where where ตัวนี้แปลว่าอะไรนะ ที่ที่ไหนนั่นเองนะคะอ่า where ตัวนี้แปลว่าที่ไหนนะคะ Where do you live ก็คือคุณอาศัยอยู่ที่ไหน I live in an apartment. I live in an apartment. ฉันอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี้ หรือในหอพักหอนี้นะคะ มาดูคำถามที่สองค่ะ <coughs> Where do you study? Where do you study? คุณเรียนที่ไหน study นี่แปลว่าเรียนนะคะ อันนี้ครูถามพวกเราเลยอะ Where do you study? พวกเราเรียนที่ไหนคะอ่าเวลาตอบถาม you ตอบอะไรลูก I ฉัน study ก็ลงมาตอบด้วย I study at อนุบาลมุกดาหาร school อ่าเดี๋ยวเจอกันที่ห้องครูจะลองถามประโยคนี้นะคะ Where do you study? เราตอบว่าไงคะ I study at อนุบาลมุกดาหาร school โอเค good นี่คือการถามด้วย where เมื่อถามด้วย where คำตอบจะมีสถานที่มารองรับเสมอเห็นไหมคะ Where do you live? สถานที่ก็คือ apartment ที่เราอาศัยอยู่ Where do you study? คุณเรียนที่ไหน สถานที่ที่เราเรียนก็คือโรงเรียนอะไรลูก อนุบาลมุกดาหารนั่นเองนะคะ อ่า Let's review มาดูกันว่าแต่ละตัวถามอะไร What ใช้ถาม things สิ่งของเกี่ยวกับสิ่งของหรือ action เกี่ยวกับการกระทำนะคะ Who ใช้ถาม people ในคำถามจะต้องมีประธานที่เป็นคนอยู่นะคะ อย่างเช่นคำว่าอะไรอะ Who is this เหรอ Who is she? Who is he? อะไรอย่างนี้นะคะ ตัวต่อไปค่ะ where where ใช้ถามเกี่ยวกับสถานที่ที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้นะคะ Let's practice เรามาฝึกกันนะคะอ่าอันนี้เป็น who นะคะ what where คำถามนี้ <coughs> ภาพนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการถามเกี่ยวกับคนคนนี้ค่ะ เราจะใช้ตัวไหนตอบคะ คิดแล้วคิดคิดใช้ตัวไหนคะ โอเค who ค่ะ เก่งมากค่ะ ตัวต่อไป หนังสือ หนังสือเป็นคนไหมคะ ไม่ใช่ เป็นสถานที่ไหมคะ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นใช้อะไรตอบคะ What เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปค่ะ อ่า อันนี้เป็นคนไหมคะ ถ้าเป็นคนใช้อะไรลูก Who เก่งมากค่ะ ตัวต่อไป School School เป็นอะไรลูก สถานที่เป็น places นั่นเองนะคะ ใช้อะไรถามคะ Where ตัวต่อไป เป็นคนไหมคะ ไม่ เป็นสถานที่ไหมคะ ไม่ มันเป็นสิ่งของ เพราะฉะนั้นใช้ what ค่ะ เก่งมากค่ะ อันถัดไปลูก เป็นอะไรคะ hospital เป็น places เป็นสถานที่นะคะ ใช้อะไรถามคะ Where เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปค่ะ เป็นอะไรลูก เป็นคนใช้อะไรถามคะ Who very good Next supermarket supermarket เป็นสถานที่ใช้ where นะคะ อ่า ภาพสุดท้าย เป็นอะไรลูก มันเป็นสัตว์ อ่า ถ้าเป็นสัตว์ปุ๊บใช้อะไรถามนะ เป็นสัตว์ใช้อะไรถามนะ มันเป็นคนไหม ไม่ใช่ เป็นสถานที่ไหม ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นก็เหลืออันเดียวคือ what คะสัตว์สิ่งของใช้ตัวนี้ได้นะคะอ่า พอจะเข้าใจไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจหรือครูพูดเร็วไป ให้กลับไปดูคลิปอีกรอบนึง ถ้ายังไม่เข้าใจให้เราส่งข้อความมาถามครูทางไลน์ส่วนตัวได้นะคะ ทีนี้ภาระงานของเราคุณครูจะส่งลิงก์แบบทดสอบให้เกี่ยวกับคำถามพวกนี้แหละง่ายๆเนาะสิบข้อสิบคะแนน ให้เรากรอกชื่อชั้น ชื่อชั้นเลขที่แล้วก็ไปเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด เสร็จแล้วกดส่งคุณครูนะคะ เดี๋ยวครูจะรอเช็คคำถามนะคะใน Google Link เนาะหลังจบวิดีโอนี้ให้เราทำลิงก์คำถามที่ครูส่งต่อท้ายวิดีโอให้นะคะ บ๊ายบาย see you next time.